รอบนี้น่าจะจบไหมเพราะว่าตรงนี้ก็โดนกินพลังชีวิตจากลูกน้อง โป๊ะอือหือเฮ้ยแต่เอาจริงตัว execute ก็แรงนะครับ X อะ <laughs> สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือไว้ทำไมน่ะ โอ้โห ให้มาเบสบอลปิดฉากเองเข้าใจ นี่ครับแต้มแสนหกผมก็ได้มาด้วยประการชนี้แหละครับไม้เบสบอลมันเก่งอ่ะ อุ้ย คอมนี้มันเก่งฮะ <laughs> เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในเอ่อ HonkaiStar Rail นะครับกับตำนานอัศวินเบสบอลกาแล็กซี่เวอร์ชันจอมมารนะครับเหลืออีกเพียงเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งวันปะสิบสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่เข้าใจก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอีเวนท์ที่แบบว่านี่นี่นี่มีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่นะครับก็คือหลังจากอีเวนต์จบไปแล้วก็ย้อนกลับมาเล่นได้เหมือนพวกอีเวนต์ทางนี้ทั้งหมดใช่ ซึ่งตอนแรกผมก็กะว่าเออหรือว่าเอามา live stream ดีนะนะครับก็ผลัดไปเรื่อยๆเออเดี๋ยวค่อยละกันเดี๋ยวค่อยละกันเดี๋ยวค่อยละกันจนกระทั่งสุดท้ายนะครับเหลืออีกสิบสามชั่วโมงเท่านั้นแล้วผมเพิ่งนั่งเล่นเมื่อวานเนี่ย <laughs> ลองมาหลาย comp มากนะครับก็สิ่งหนึ่งที่ขัดใจเล็กน้อยคือไม่มี dot นะครับ <laughs> เอาเหอะไม่เป็นไร ก็ด้วยความที่ว่ารอบเนี้ยไกด์การผสานนะครับมันมี super collab อันเดียวอ่ะเออผมเรียก super collab ได้ใช่ไหมอาวุธทรงเกียรตินะครับก็คือเป็นอาวุธตำนานบวกอาวุธ แล้วมันก็จะกลายเป็นอาวุธสุดขี้โกง ก็คือสุดยอดโฮรันรักสีนะครับแล้วไอตัวเนี้ยมันเก่งมากเก่งแบบว่าอย่างอื่นเทียบไม่ติดเลย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยมันเป็นของจำเป็นที่แบบว่าต้องมีอ่ะผสานมาปุ๊บคือเก่งแบบขี้โกง และทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นทุกสายนะครับอัญเชิญ combo โฟกัสและปล่อยอาวุธมันเล่นได้ทุกแบบจริง ๆ แล้วก็พอไปเล่น combo กับพวกอธิษฐานในความงามนะครับตัวเร่ง action ขึ้นมาพร้อมกับตัวปล่อย skill แล้วตัวนี้ใช่ไหมจากจันสลัวนะครับปล่อย skill ปุ๊บจะปล่อยมีดควอนตัมไปโจมตีศัตรูแล้วไอตัวเนี้ยครับรอบนี้มันมี augment ให้เล่นด้วยไอตัว augment ผมสามารถดูได้ตรงไหนบ้าง อันนี้ปะนี่ครับ augment มันจะมีอันหนึ่งที่มีชื่อว่าตัวนี้ยิงสนับสนุนนะครับเมื่อใช้ปล่อยอาวุธปุ๊บจะเร่ง action ของสิ่งอัญเชิญขึ้นมา แล้วมันกลายเป็นว่ากลับไปที่ตัวเมื่อกี้นะฮะเวลาที่เราใช้จากตัวเนี้ยกด skill ต่อสู้มันจะเร่ง action ของสิ่งอัญเชิญขึ้นมาซึ่งสิ่งอัญเชิญในทีมของเราก็จะมีแค่ สองตัวเนี้ยอธิษฐานในความงามคือตัวเร่ง action แล้วก็ทางส่วนของไม้เบสบอลสุดโกงของเราเร่งกันอยู่ สองตัวเนี้ยกด skill ต่อสู้แล้วก็เร่งตัวละครกลับมาตัวละครกลับมาที่ action ศูนย์พร้อมกัน สี่ คน แล้วเราก็กด skill อีกเพื่อที่ว่าจะได้ใช้งานทางตัวของจักรและจักรมันก็ไปดึง action ของตัวนี้กลับขึ้นมาเราจะอยู่ที่ action ศูนย์ตลอดไปแล้วประเด็นก็คือว่า damage ของตัวเนี้ยสุดยอดโฮมรันหลักสีมันแรงมากพอที่จะปิดเกมได้นะครับเพราะฉะนั้นคือจบเลย combo set แค่นี้จบแล้วนะที่เหลือคือไปเล่นอะไรก็ได้ โดยส่วนตัวผมก็เลิกหยิบเป็นทางตัวของอันนี้มีโจมตีศัตรูที่พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีตัวของ execute ไอที่เป็นรูปนี่นี่นี่กิจรอบพิฆาตนะครับถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ execute เลยใช่ก็จะมีประมาณนี้ปะแล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกเอาเหมือนผมจะหยิบแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ใช่ใช่แค่นี้แหละครับโอเคเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะชิลนะฮะแล้วก็เล่นตัวละครอะไรก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมโยกตัวละครด้วยอ่ะขอแค่เป็นตัวละครที่เล่น action ตัวละครได้นะครับกด skill เยอะๆเลยสนุกสนุกแล้วก็เอ่อ ดี พี เอส ที่ใช้ skill อนักษานี่ไงสองคนนี้ปะล่ะแล้วทุกคนก็จะโยนให้อนักษาถูกไหมครับผมว่าสบายมากเกมนี้คือแบบ สตาร์ทด้วยเบสบอลเจ็ดสีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้เงินมาเยอะมาก เพราะว่าเลเวลตัน ได้ augment re-level มา โอ้โห ผมชิลมาก เพราะฉะนั้นผมจะอัปเกรดให้สุดทุกอันเลยนะฮะ แล้วก็โอเค หมดแล้วใช่ไหมได้ครับ มา ฉะนั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ โยโยโยนี่ครับ แล้วก็เปิดไปที่ขอประสบการณ์เพิ่มขึ้น no no พวกเลเวลผมว่าเฉยๆอ่ะ มันก็โอเคนะ แต่เดี๋ยวมันมีตัว re-level ให้ไงครับ ผมขอสายโฟกัส อ่า เกลือ โอกาสลบ ลบแต่ละครั้งเพิ่ม damage อาวุธเหรอจริงๆ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ขอรีดีกว่าครับ ขอรี คือตรงนี้มันเกลือ ผมอยากให้ตัวโฟกัส สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันแรงมากนะครับ แล้วบางทีเราเล่นอาวุธโฟกัสมาคือศัตรูล้มเป็นแถบโดนทีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์มันมันเป็น damage ที่แบบว่า true damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี อะทุกคน เอาตัวนั้นมาก่อน หรือจะเอาตัวเร่ง action เลยก็ได้นะครับ ถ้าหาเจอ แต่ผมไม่เคยหาเจอในห้องแรกเลย เอาใหม่ เอาใหม่ฟื้นพลังงาน no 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 ไม่มีจริงอะเนี่ยเกลืออะไรกันครับเนี่ย หรือผมเอาพวกโบนัสเลเวลดีละโบนัสเลเวลมันก็ดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นฮะแต่ว่ามันก็เกลือตลอดไม่ได้หรือเปล่า ขอแค่รอบเดียวที่แบบไม่เกลือได้ไหมอาวุธโฟกัส execute แล้วก็เร่ง action เสร็จปุ๊บ re-level ต่อ สาม อันที่อยากได้นะครับ อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงอาวุธปล่อยอาวุธทุกหนึ่งช่องที่มีจะทำให้การยิงอาวุธของปล่อยอาวุธเพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้ง เฮ้ย อันนี้ก็ดีแต่ว่าโฟกัสมันแรงกว่าครับ มัน สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันเป็น true damage แล้วโจมตีแค่แบบว่าไม่กี่ครั้งก็คือศัตรูลงไปนอนละ แต่มันต้องเป็นอาวุธนะครับ ไม้เบสบอลไม่นับนะ หมายถึงว่าไม้เบสบอลเวอร์ชันธรรมดา ใช่ ก็เลยอ่าอ่าอ่าเอาดีไหมหรือจะลองเล่นตัวนี้ ตัวนี้ไม่เคยใช้อะเพราะจำนวนการปล่อยอาวุธ เอามันเสียเวลาปะ เออ เอา สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ครับ แรงกว่า นี่ เปิดไฟไปปุ๊บระเบิดตู้มหายไปหมดเลย แล้วก็ตัวไหนไม่ใช้ครับ ลบทิ้งให้หมดเลย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยไม่ใช้สักอันนึงครับ ตาทินากร ตา Ranger Ranger จริงๆเล่นได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเล่นสายสิ่งอัญเชิญทั้งหลายเนี่ยเนี่ยคาร์บอน นักขว้างคาร์บอน ตัวพวกนี้มันเป็นสิ่งอัญเชิญนะครับ แล้วมันจะมาแย่งอัตราการดึง speed ของเร่ง action ด้วยการปล่อยการโจมตีจาก augment ตัวนั้นที่เราเล็งเอาไว้ ก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับอ่ะซื้อไม้เบสบอลมาก่อนก็ได้ แล้วก็คาถาเพลิงวงล้อทิ้งให้หมดครับ ตัวพายและคูณอบเนยอ่ะเล่นได้นะฮะเพราะว่าเราจะว่าง สอง สล็อต เนื่องจากไอตัว execute เราก็เอามาแค่ execute สอง สล็อตเราจะเก็บบวก crit rate แล้วก็ไอที่ทำให้ถูกโจมตีแรงขึ้น แต่ว่าโบนัส damage เพิ่มขึ้น ที่เป็นขวดยาครับ ใช่ ตัวนี้แหละที่กำลังพูดถึง เอาอันนี้มาก่อนครับ จากจันสลัวอย่าใช่ เน้นเก็บอาวุธให้ครบก่อนครับ skill หนึ่งครั้ง จักก็ลงหัวหนึ่งที และนักสามีที่แถมอีกหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น very good เลย อ่ะ ลบอันสุดท้ายครับ แต่ความมานะ อันนี้เดี๋ยวเก็บทีหลังนะครับ ขอตัวนี้ก่อนก็ได้ เอ๊ะเหลืออาวุธก่อน อาวุธก่อนก็ดีนะ แล้วก็ไม้เบสบอลครับ อุ้ยอธิษฐานเดี๋ยวความงามอยากได้เหมือนกัน โลภมากฮะ แต่นะผมเก็บอะไรมานะ อ๋อ ตอนนี้ผมขาดอะไรอ่ะ ผมขาด ผมขาดเร่ง action อืมอันตัวนี้ไม่เอา เอาไม้เบสบอลมาก่อน เอ๊ะอ๋อตัว execute ใช่ execute เก็บไว้เล่นทีหลังได้ไหมได้ได้ได้เอาพวกอาวุธโจมตีมาก่อนกันนะครับ พวกนี้มันก็เป็นโฟกัสอะแล้วมันก็เป็นปล่อยการโจมตีด้วย เอาฮะ เก็บเก็บมา นี่เพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีกิจรอบพิฆาตเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับ ขอตัวเร่ง action ก่อน ช่วงนี้ก็จะอืดๆนะครับ แต่ว่าตรง wave หนึ่ง wave สอง wave สามอ่ะ มันไม่ได้สำคัญอยู่แล้ว แค่เก็บของให้ครบก็พอ ใช่ครับ หมายถึงเก็บศัตรูให้ทันเวลานะครับ เราก็จะผ่านไปโดยละม่อมจ้ะนี่เร่ง action มาครับปึ๊บ และดึงให้อนักษา โอเค กด skill หนึ่งครั้งก็จักลงหัวกันหมดนะฮะ โอเค ปกติ skill ของซันเดย์นี่ช้าขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่มีตัวละครโบรเนียฮัลโหล <laughs> ไม่ใช่ skill หน่อยเหรอโอ้โห เครียด เป็นเครียดเลยฮะ เน้นเลเวลของอาวุธก่อนนะครับ เพราะว่าแรงกว่า ยกเว้นพวกตัวบวก crit rate แล้วก็ตัวบวกโบนัส damage ครับ มันบวกเยอะดี บวกโบนัส damage อาวุธแต่ความงามจัดเลยไหมฮะ ใช่ แล้วก็จะเหลือตัวขวดยาอีกอันหนึ่งแค่นั้นพอแล้วครับง่ายๆมาแล้วก็จะรวมกันเป็น pitcher สายรุ้งแรงขึ้นนะครับ อือฮึเร่ง action เร่ง action โอเค จากนั้นก็ธนูธนูมา แล้วก็จริงๆ ตอนนี้คือโฟกัสหาไม้เบสบอลเราเลยก็ได้นะ จะได้แบบว่า level up ก่อนใช่ เพราะไม้เบสบอลมันโกงจริงนะ อันนี้มาแล้วครับขวดยาอ่ะทีนี้เราก็จะไม่หาของนอกสายเจอแล้วครับ เจอแต่ของตรงสายเท่านั้นละ เพราะสล็อตมันหมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอไป stage สี่แล้วเปิดหีบเอาก็ได้ฮะน่าจะได้อยู่ ซันเดย์ได้แต้ม skill คืนฮะ และ ultimate ตรงนี้ถ้ากด skill หรือตีปกติก็ได้ ใช่ อันนี้ก็จะลงสองรอบ แต่ damage ยังน้อยอยู่เลยอ่ะเบามากฮะ อืม ยังไงตอนนี้ขอเป็นโฟกัสไปที่ไม้เบสบอลแล้วกันครับ จะได้ทำ super collab ก่อน <laughs> ผมเรียก super collab ได้ใช่ไหม มันคือ super collab แล้วฮะ มาฟอนเลย ฟอนเลยตรงนี้ เอ้ย หรือจะเอา ไม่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 ไม้เบสบอลครับสำคัญกว่าตอนนี้อย่าเวลห้าอ๋อบุเนียแต้ม skill ไม่พอ เออไหวไหมศัตรูตีหนึ่งตีสองซันเดย์ดึงให้นักษา speed นักษาไม่ไม่โอเคครับ <laughs> อ๋อหอซันเดย์ <laughs> จริงไหมเนี่ย ประหลาดอะ timing แปลกมากนะครับ อืม แต่มันก็คงได้แล้วมั้งหกครับ และอีกนิดนึงเจ็ดอีกอีกสองเวล โอ้ และ timing โบรเนียก็คือ หรือผมควรเล่นเองล่ะ อืม ตรงนี้มีเร่ง action นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทั้งทีมก็ดึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า augment ในจังหวะต่อไปเราจะเกลือหรือเปล่า stage ห้าเนี่ยได้เลือก augment อีกรอบ ถ้ามันเกลือก็ <laughs> ขออนุญาตขำมา ของโกงเราจะมาแล้วครับ น่าจะพอปิด wave สี่นี้ได้สบายๆเลยใช่ไหมอ่ะฮะ แล้วก็ซันเดย์ซันเดย์มาหรือยัง ไม่มา <laughs> โอเค super collab มาแล้วครับชูบ โอ้ และธนูตกพอดีแรงมาก อันนี้หายทั้ง wave ครับ <laughs> เรียบร้อย อืมธนูไหมครับ หรือว่าลองพยายาม reset ดูก่อน ปล่อยการโจมตีเพิ่ม ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาแค่ execute เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากได้จากจันสลุอะมันมันเก่งนะครับ หรือจะเอาพวกเพิ่ม crit rate <laughs> เผื่อคนโลเลจะมานี่ครับ ตอนนี้ตัวละครเราก็สร้าง damage พื้นฐานแบบว่าแรงมาก ใช่ไหมอ่ะกิดรอบพิฆาตมาเลยครับ ตรงนี้เราก็มี execute เพิ่มละฉะนั้นพวก damage ขาดแบบว่านิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่มีละฮะ ปักหัวเลย โอเค แล้วก็กริดเดี๋ยวค่อย up level ที่หลังนะครับ เอา อันนี้ฟื้นแต้ม skill เพิ่มด้วยใช่ไหมฟื้นพลังงานเพิ่มด้วย แต่ผมว่าผมเอาโบนัส damage ก่อน อ่าโยนให้นักษาครับ ครั้งแรก <laughs> ผมว่าผมอยากได้กิจก่อนจริงๆนะ อ๋อ นี่ใส่ light cone dance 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 ด้วยเหรอ แล้วก็เหมือนจะเป็น relic set เร่ง speed ตัวละครด้วยนะ ใช่ไหม อันนี้ speed ทุกคนมี โอเค เอา wave สี่นี้เคลียร์สบายๆแล้วครับ งั้นก็ไปเลยฮะ ขอเปิดหีบ เอาห้าอัน เอาห้าอัน มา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 ชึบ โอ้โห <laughs> ถุงมือ เหลือเชื่อ อ่ะ เลือก augment นะครับ คืนชีพ ไม่ใช่สักอันหนึ่ง ปล่อยอาวุธเร่งสิ่งอันชีนะครับ มาละ โอเคปึ๊บ แล้วเดี๋ยวดูนะครับ ตอนอนักษาปล่อย skill นี่ครับ ไม้เบสบอลก็ถูกเร่งขึ้นมา แล้วพอไม้เบสบอลเร่งขึ้นมาปุ๊บ ไม่จบแค่นั้นนะครับ พอไม้เบสบอลโจมตีก็ดึงตัวของเชิงเทียนนี่อีก คือแบบว่าเดือดมาก เห็นไหมฮะ action ขึ้นมารัวๆ โอ้ แล้วเมื่อกี้ได้เบิ้ล turn จากทางตัวของอุปกรณ์เสริมตัวเชิงเทียนพอดีด้วย <laughs> อนักษาเฮ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ เดี๋ยวเกินไปเปล่า อันนี้ action ศูนย์จริงปะเนี่ย ใช่ action ศูนย์สิ เพราะว่าเทียนดึงขึ้นมาก่อนตั้งแต่แรกเลย oh my god เฮ้ยเวอร์แล้วอันนี้เริ่มเวอร์แล้วฮะ โอ้เก่งมาก มามามาเอาเอาจักรก่อนครับ ตัวนี้เก่งอะ เพิ่มจำนวนครั้งโจมตีก็ดีด้วย ใช่ เนี่ย action ทุกคนยังอยู่ศูนย์อยู่เลยฮะ แล้วก็จอมโจรเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเราสังหารเขาเราได้หีบด้วยนะใช่เพราะฉะนั้นคือ very good หรือผมควรเอาจิงหวินมาเติมพลังงานให้นักษามากกว่า ไม่สิไม่เกี่ยวกัน ได้หมดแล้วฮะแล้วก็จริง ๆ มันมีอีก สองอันใช่ไหมฮะ ที่เป็นโฟกัส แล้วก็เป็นปล่อยอาวุธด้วย เอ๊ะ ไม่แน่ใจ เอาครับ ขอแค่เป็นอาวุธที่เป็นปล่อยอาวุธอะ เร่ง action ให้ได้หมดเลยครับ ใช่ แล้วถ้าเงื่อนไขใช้ยิ่งง่ายเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นฮะ โบเนียยังไม่ได้ turn แล้วครับนั้นเนี่ยก็คือจะพร้อมอีกรอบหนึ่งละอันไหนดี ลบสองลบสองก็ดีนะครับ ขอ reset ก่อน จริงๆแล้วเรา force เอากิจเลเวลตันไปก่อนเลยน่าจะดีกว่า โอ้ แล้วได้ห้าอันครับ ได้เชิงเทียนมาอันหนึ่ง โอเคเร่งงานรักษา นี่นี่เริ่มแรงแล้วฮะ เริ่มแรงแล้ว ก่อนหน้านี้เลเวลน้อยไงเลยเบา โอเค แล้วก็เดี๋ยว turn เอซิงกับซันเดย์ต่อ very good ครับเลเวลหกตรงนี้บอสแล้ว โอเค ปึ๊บ แรงไหม ยังไม่แรงขนาดนั้นแต่ว่า เอาแล้ว อ๋อได้พอดีปะสาม action ไม่ศูนย์นะสาม <laughs> นะครับแล้วก็พอถึง turn เชิงเทียนก็ดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่าขอกริชก่อนได้ไหมอย่าไม่ใช่กริชจักจันสลัวพูดผิดนะครับหลอนหลอน โอเคแล้วก็ โอเค let's go let's go ฟื้นแต้ม skill คืนมาด้วย นักษาก็กด skill อีก ultimate ก่อนสวยมาก แล้วก็ skill ต่อสู้สองรอบจักก็สองรอบเช่นกันตัวนี้ execute แล้วครับตัวซ้ายตัวขวาด้วย oh my god timing ดีมาก สวยครับสวยแล้วเนี่ยไม้เบสบอลมาอีกแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ turn ครับ <laughs> แล้วก็เป็น turn ของเชิงเทียนอีกครั้งหนึ่งคือมันดึง action กันอย่างนี้นะครับด้วยการที่ว่าเป็นปล่อยการโจมตีเพื่อดึงสิ่งอัญเชิญสไตล์นี้เลยคือ very good ครับขอขอจักได้ไหมสวยครับจัก แล้วก็อีกเลเวลหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งจักก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลเต็มนะครับแล้วถ้าผมรีได้ augment รีเลเวลผมว่าเราระเบิดฟอร์มแล้วนะฮะใช่ อาจจะเสียเรื่องของ Final Damage ไปแต่ว่าเราได้อัพ skill จนเวลเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากอุปกรณ์ทั้งหมดอัพเลเวลจนเต็มแล้วเราจะได้เงินแทน นี่ True Damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Execute ต่อ <laughs> นี่ครับเฮซิงกับซันเดย์ยังไม่ได้เล่นพร้อมเล่น action อีกรอบหนึ่งแล้วโคตรเก่งเนี่ยครับจากเดิมที่ สิบสอง ครั้งนะครับเพิ่มเป็น ยี่สิบ ครั้งแล้วก็บวกกับตัวนี้บวก ยี่สิบสอง มันจำนวนการโจมตีมันจะเยอะมากครับใช่แล้ว โฮโฮโฮ ต่อไปนะครับอยากให้โฟกัสทางส่วนของเร่ง action เพราะว่าเร่ง action มันจะได้ฟื้นแต้ม skill เยอะกว่านี้ผมว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าแต้ม skill ตอนนี้ขาดด้วยซ้ำใช่ไหม อืมขาดแหละ Oh my god ศูนย์ action อีกครั้งหนึ่ง True Damage ตัวนี้มันก็นับเป็นโฟกัสใช่ไหมครับไม้เบสบอลเนี่ยใช่เพราะมันเป็นทุกสายเลย แล้วพอ augment แรกที่เราหยิบมามีทางส่วนของสายโฟกัส True Damage อีกเนี่ยแล้วเร่ง action พร้อมใช้งานอีกแล้วฮะ <laughs> โกงอ่ะมันแบบว่ามันศูนย์ action จริงนะถ้า set up เสร็จนะครับแต่ว่าบางทีตัวละครก็แอบติดหลอนนิดนึงเฮ้ยผมกดผิดนี่ไงได้แต้ม skill เพิ่มครับเป็นสามแต้มโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นห้าแต้ม เราก็ chill หรือยังต่อไปโบเนียก็โยนให้นักษาถูกไหมแล้วทำไม action มันเร็วขนาดนั้นนะ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งนะครับจริงๆมันจะมีไอ้พวกตราผมจำชื่อตราไม่ได้แต่ว่ามันเป็นตราที่ summon พวกกองหน้าธนภาแล้วก็นักธนูมายิงใช่ไหมฮะอันนั้นอ่ะมันจะมีเมื่อสิ่งอัญเชิญของฝ่ายเราโจมตีจะทำให้เร่ง action ของสิ่งอัญเชิญขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอันนั้นก็เก่งเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เอ่อเพิ่มจำนวนครั้งโจมตีผมว่าไม่จำเป็นแล้วแหละ ขอเร่ง action ตัวละครเพิ่มขึ้นอีกแล้วกันด้วยโอกาสเล็กน้อยนะครับมาเปิดหีบกันแล้วก็โอ้ยอันเดียวเองเหรอบ้าสมัครขอ augment re-level ได้ไหม re-level ครับ very good เลย <laughs> นี่ไง ดวงอย่างโคตรดี อ่ะรีของพวกนี้เล่นทีหนึ่งโฟกัสแรงขึ้นนะครับ อืม แล้วเราเลเวลเท่าไหร่ฮะ เราเลเวลสามสิบเจ็ดมันก็แบบว่าคุ้มไหมแต่ว่าถ้ารีเลเวลกลับไปที่เลเวลศูนย์นะครับ โกงกว่านี้เยอะมาก สร้าง damage สายฟ้า เฮ้ย ใช่หรอหกหกหกโหหกแสนเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่เคยใช้เลย อาวุธทำการโจมตี อาวุธประเภทสายฟ้า แต่เราไม่มีปะอันนี้มันนับเป็น damage สุ่มประเภทนะครับ มันไม่ได้นับเป็น damage สายฟ้า ใช่ ตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็งควอนตัม ตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็ง อันนี้ก็เป็นกายภาพ ไม่มีสายฟ้าครับ น่าเสียดาย อ่ะ คืนชีพครับ อือฮึแรง action มา นักศึกษากด skill ทีหนึ่งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวไม้เบสบอลเราจัดการให้ครับ <laughs> level up รัวๆครับตรงนี้ อ่ะ อัพกริชขึ้นมาเลยครับ ได้ได้ได้ เอาอันนี้ก่อน ได้แต้ม skill เยอะ แล้วก็ใบสั่งยาครับแรงกว่า อัตรา crit ด้วยครับสำคัญกริชอันนี้ก่อนได้ จริงๆ กดอะไรก็ได้ครับ ตอนนี้เหมือนกันหมดแล้ว <laughs> สุดท้ายเราอัพจนเลเวลเต็มอยู่ดีใช่ มาเรื่อยๆเลยครับ เลเวลแปดแล้ว อัปเกรดครับ เพิ่ม Final Damage ใช่ไหม แล้วก็อัปเกรดขึ้นมา ตอนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Execute นี่ตัวนี้ก็แรงเหมือนเดิม <laughs> เลเวลก็ขึ้นอีกอ๋อ reset level มันดีตรงนี้แหละครับ timing ทุกอย่างคือดีหมดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ หอกน้ำแข็ง สิบห้า โอเค โอเคเร่ง action ขึ้นมาปืนพลังงานเยอะ เพิ่ม Final Damage กด skill ทีนึง จากปักหัวนะครับ แรงมาก หมดหลอดไป สามสี่ ตัว Execute level เต็มครับ ธนูเลเวลเต็มครับ ตรงนี้เดี๋ยว Little Ika Ika Icarus พุ่งไปนะฮะ แล้วก็ยา damage ไม่มีหรอก แต่ว่า <laughs> ของจริงอยู่ตรงนี้ฮะ นี่โจมตี สิบสอง ครั้ง ก็จะมีธนูแรงลงมา ปึ๊บ อัปเกรด อัปเกรด เร่ง action รักษาครับ ปึ๊บแต่จริงๆ เขาก็ไม่ได้เขียนว่า damage ประเภทสายฟ้า อาวุธธาตุสายฟ้าเฮ้ยผมไม่แน่ใจอ่ะ จริงๆ มันอาจจะ trigger ได้ก็ได้นะ ผมไม่เคย test ไม่เคยลองเลยฮะ โอเค แปดจุดอ่อนครบ แต่ศัตรูก็ล้มแล้วฮะ <laughs> จริงๆ ตัวเนี้ย ไอตัวโดรนนะครับ อ๋อ นี่ไง ตัวนี้ที่ผมพูดถึง ตาเรนเจอร์ มันจะมีเนี่ย สิ่งอัญเชิญเร่ง action ของอาวุธ แล้วก็ตัวโดรนเนี่ยครับ damage ทำลายล้าง แต่มันต้องเล่นคู่กับพวกอาวุธที่ทำลายล้างเก่งๆ หรือไม่ก็ตัวละครแบบแรปป้าครับ จะดีมาก เอาครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่อัปเกรดของยิบย่อยที่เรายังไม่ได้อัพแค่นั้นละ โอ้โห แล้วก็เร่ง action ขึ้นมาที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง เก่งมาก เร่ง action เร่ง action เลเวลเก้า เป็นพวกทหารนี่ stage สุดท้ายเป็นใครเหรอครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกบอสด้วยซ้ำใช่ไหมจริงๆมันกดรีบอสได้แต่ผมไม่ได้กด ถ้าบอสเป็นสวอล็อกก็ไม่มีปัญหานะ <laughs> อาจจะโดนจับ แต่ก็ เรา action โกงอยู่แล้วอะ ผู้รับพรแล้วก็ฟื้นแต้ม skill คืนมา และนักศึกษาก็ได้เล่นอีกสอง โอ้โหเลเวลสี่โอเคครับ ของเต็มทุกอย่างแล้วที่เลเวลสี่ทีนี้ก็ auto ยาวๆแล้วครับ ไม่มีการขัดจังหวะอีกต่อไปเฮ้ยตัวกริชมันก็แรง ไม่ใช่กริช <laughs> จักจักคือไอตัวสองอันกิจคือไอตัว execute อ่าใช่ กงจักถูกไหม โบรเนีย reaction ขึ้นมา แล้วก็สวบเข้าไป โอเค พอกริชโอเคกริดเลเวลเต็มแล้วผมรู้สึกว่าบางครั้งมัน delay แปลกๆนะ Svarog เป็น Svarog ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Svarog complete เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลยแม้แต่น้อย <laughs> แรง action ขึ้นมาศูนย์แล้วครับ เรียบร้อย ตึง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  ระเบิดแบบตุ้มตาม จริงๆ ถ้าไปเล่นสาย combo ก็จะแรงด้วยใช่ไหมครับแต่แค่นี้เราก็ execute ได้แล้วปะ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดหลอดฮะ โอ้ เรียบร้อย โอเค แล้วก็ได้เงินฟรีเรื่อยๆ พอ level up อือหือ ปักต่อฮะ ปักชำเลยนี้ ซ้ายมือครับเบสบอลมาอีกแล้ว <laughs> โกงนะ จริงๆ แต่พอมันมี super collab แค่เดียวผมรู้สึกว่าสายที่เล่นได้อะมันมันดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปะคือเพราะไม้เบสบอลมันก็โกงสุดอยู่แล้วอะมันทำยากสุดแต่มันก็โกงสุดเพราะมันเป็นการอัปเกรดสองขั้น แต่ของนอกเหนือจากนั้นก็คือแบบแรงหรือเปล่า ไอตัวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันก็ดูเก่งดีนะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นปะ สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งอัญเชิญนะครับ ถ้าเราเอาสิ่งอัญเชิญมาเพิ่ม มันอาจจะมาแย่ง rate ในการดึง action นั่นแหละ ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะครับ ไม้เบสบอลครับฟาดไป แล้วก็มันต้องใช้เลเวลเยอะขึ้นมาพอสมควรด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่ารีหาตัวรีเลเวลไม่ติดอ่ะ มันก็จะเศร้ามากๆ แต่นั่นแหละครับ อ่า นักษายิงครั้งที่หนึ่งฮะ แล้วจักรก็มา พอจักรสวบไปเสร็จปุ๊บ ไม้เบสบอลต่อ <laughs> ไม้เบสบอลไม่ได้ต่อ โดนแย่งเล่น โอเค มาแล้วครับ ติด cri บ้างไม่ cri บ้าง อืม เพราะว่า cri rate มัน ยี่สิบห้า จากอัปเกรดพื้นฐานใช่ไหมฮะแล้วก็ทางส่วนของตัวเค้กที่เราหยิบมาอีก สามสิบ เป็น ห้าสิบห้า ก็เลย cri rate ยังไม่ได้สูงขนาดนั้น ไม่แน่ใจมีพวก cri rate พื้นฐานด้วยหรือเปล่า เพราะถ้ามีก็น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ไหม นั่นแหละครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีนะ และแน่นอนนะครับ ตัว damage ตรงเนี้ยไซเฟอร์ stack ไม่ได้เนาะสภาพเดียวกันกับ เอส ยู ดี ยู ครับ damage พื้นฐานไม่ใช่เป้าหมายฝ่ายเรา ใช่ ก็เลย sad so sad ฮะ ปาดมา summon ครับ และง้างมือแต่ไม่ได้เล่นละฮะ phase สองจะจบลงด้วยประการฉะนี้ครับศัตรูก็ได้เล่นแค่เนี้ยแล้วไม้เบสบอลเราก็หวดทิ้งหมด หรือว่า Little Ika No โอ้แรงแรง และอย่าลืมนะครับ จริง ๆ เรามี สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ สี่สิบสอง ล้านปะหรือ สี่จุดสอง ล้าน น่าจะ สี่สิบสอง ล้านศัตรูเลือดเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ลองดูตัวเลขเลยฮะเนี่ยพวกอาวุธสายโฟกัสทั้งหลายครับ หลังโจมตีปุ๊บ สิบสองเปอร์เซ็นต์ max พลังชีวิตนะครับ ต้องอย่าลืมเรื่องนี้ <laughs> ซึ่งอาวุธสายโฟกัสก็จะมี สอง ตัวก็คือตัวไม้เบสบอลที่เป็นทุกสายกับทางส่วนของธนูที่เมื่อตัวละครเราโจมตีครบ สิบสอง ครั้งใช่ไหม โจมตี สิบสอง เป้าหมาย phase สามครับ ภาพเดิม ถึงแม้ศัตรูจะได้เล่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ แต่ก็ไปจบลงที่ภาพเดิมอยู่ดี <laughs> ซันเดย์แปดจุดอ่อนทั้ง ห้า ตัวครับ โอ้ และธนูปักลงมาครับ ดูเลือดบอสหดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ <laughs> และเดี๋ยวไม้เบสบอลก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้น่าจะจบไหมเพราะว่าตรงนี้ก็โดนกินพลังชีวิตจากลูกน้องโป๊ะอือหือเฮ้ยแต่เอาจริงตัว execute ก็แรงนะครับ Execute อะ <laughs> สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือไว้ทำไมน่ะ โอ้โห ให้มาเบสบอลปิดฉากเองเข้าใจนี่ครับแต้มแสนหกผมก็ได้มาด้วยประการชนี้แหละครับไม้เบสบอลมันเก่งอะตัวของกริชไม่ใช่กริช <laughs> ตัวของจักรมันก็ดึง action ให้ทั้งสองชิ้นนี้ได้ตัวไม้เบสบอลก็ดึงตัวนี้ได้ตัวนี้ก็ดึงสองตัวนี้ได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อศูนย์ action ใช่ไหมเมื่อกี้ครับผมแต่นั่นแหละขึ้นอยู่กับว่า augment โชคดีหรือเปล่าตัวโฟกัสความเสียหายจริง สิบสองเปอร์เซ็นต์ max พลังชีวิตอันนี้ก็เก่งนะครับแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดคือปล่อยอาวุธดึงสิ่งอัญเชิญนะครับผมไม่เคยเจอตัวยิงสนับสนุนใน stage แรกนะไม่รู้ผมเกลือหรือว่ามันไม่มีนะครับแล้วก็ตัว re-level อันเนี้ยทำให้แบบว่าตอน late game เราเล่นสบายมากนะครับของทุกอย่างเลเวลเต็มสบายอืมแล้วกิจจริงๆอัปเกรดก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าไปเอาอัตราคริกับเอ่อ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ค่อนข้างจะโดนใจผมมากกว่านะครับแล้วก็จำนวนการโจมตีจากปล่อยอาวุธเพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้ก็แจ่มนะครับใช่แล้วก็ขอแค่เป็นตัวละครที่แบบว่า spam skill ต่อสู้ก็พอ สองพันสองร้อย ล้านนะครับใช่ <laughs> damage ทีมแค่เจ็ดสิบสองล้านนะครับอ๋อ สองพันสองร้อย ล้านเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้ศัตรูเลือดเท่าไหร่ไม่ได้สังเกตเลยครับแต่เอาเป็นว่าก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตำนานอัศวินเบสบอลกาแล็กซี่ใน patch เท่าไหร่เอ่ย สามจุดสาม patch หน้า สามจุดสี่ ใช่ไหม <laughs> ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกที่รับชมให้ขอบคุณทุกที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ